อะไรก็ตามนะแม้เขารู้ว่านิพพานเป็นของดีก็บริจาค เสื้อสักตัวให้เด็กนักเรียนที่ยากจนไม่อธิษฐานพระนิพพานแล้วก็ไม่ปฏิบัติ อย่างนี้ก็เรียกว่าความมากๆอย่างได้เอาแต่ผล และก็จะมาคู่กับสัจจะเขาเลยมักจะพูดคู่กันไปอย่างนี้ว่าสัจจาธิษฐานข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานหรือข้าพเจ้าขอตั้งสัจจาธิษฐาน นะอย่างนั้นอย่างนี้ สัจจะเนี่ยก็คือว่า จริงจัง ไม่เปลี่ยนแปลงความคิดนะ
อาจารย์คะ อย่างนั้นจะพูดได้ว่าการที่เข้านิโรธสมาบัติก็เพื่อว่า ไม่เพื่อประสบไม่ให้มีจิต หรือเจตสิก ใช่ไหมคะ
ครับถูก นะ คือว่าพระอนาคามีพระอรหันต์สามารถทำได้ ท่านยังไม่ถึงคราวที่ปรินิพพาน นะแต่ท่านก็ มีฉันทะจะชิมรสของปรินิพพานเป็นยังไง ปรินิพพานก็คือว่าไม่มีขันธ์เลย ทั้งห้าขันธ์ แต่เข้านิโรธ นะ แม้มันก็จะเหมือนเป็นปรินิพพานเนี่ยเลยนะ คิดดูเหลืออยู่ขันธ์เดียวคือรูปขันธ์ นามขันธ์หมดไปเลยนะไม่มีเลยนะ เหมือนกับว่าไม่เกิดแล้วนะ ทำนองนั้นก็เรียกว่าชิมรสปรินิพพาน ในตำราวิสุทธิมรรคว่าไว้อย่างนั้นนะครับ
ก็ต้องเข้าก็ต้องเฉพาะผู้ที่อยู่ในภพภูมิ
เข้านิโรธนะครับ
ค่ะ
เข้านิโรธนะครับ มนุษย์เข้าได้เทวดาชั้นกามาวจรเข้าได้รูปประพรหมเข้าได้อารูปไม่ได้ อารูปประพรหมเข้าไม่ได้ เพราะว่าต้องไล่ไปตามลำดับจับตั้งแต่ปฐมฌาน นะ
ถ้ามนุษย์เข้าได้แล้วอาจารย์บอกว่าต้องเฉพาะ พระอนาคามีและพระอรหันต์
กับ ถูกแล้วกับพระอรหันต์เท่านั้น ที่จะถามเหตุผลใช่ไหม คุณเพ็ญศรีก็น่าพรั่นพรึงเหมือนกันนะ จะพูดอะไรต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองนะ ถูกซักแล้วครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับที่จำเป็นต้อง อาศัย ความเป็นพระอนาคามีหรือว่าความเป็นพระอรหันต์ก็เกี่ยวกับ กามราคะนั้นเป็นเสี้ยนหนามของสมาธิ นะ เป็นเสี้ยนหนามของสมาธิแม้คนได้เนวสัญญานาสัญญายตนะก็เถอะ แต่ถ้าหากว่ายังมีกามราคานุสัยอยู่ ยังละไม่ได้ สมาธินั้นก็ยังหวั่นไหวอยู่ไม่อาจจะยังถึงนิโรธ นะครับ แต่ถ้าหากว่า กามราคานุสัย ละได้เป็นสมุจเฉท ไม่มีเสี้ยนหนามของสมาธิเลย เพราะฉะนั้นพอถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะถัด จากจิตดวงนั้นไปแทนที่จะมีเนวสัญญานาสัญญายตนะนั่นแหละต่อไปอีกกลับไม่มีจิตอะไรทั้งนั้น นะตามกำลังของความต้องการ การกำลังของความตั้งใจที่จะไม่มีจิตนะครับ เป็นอย่างนี้กามราคะเป็นเสี้ยนหนามทำให้เข้าไม่ได้ นะ พระอนาคามีตัดกามราคานุสัยได้แล้ว นะ อย่าถามต่อไปนะว่าพระอรหันต์ได้หรือเปล่าแม้ก็อนาคามีก็ได้แล้ว อันสูงกว่าจะไปได้ยังไง เพราะฉะนั้นจะ เป็นสมาบัติสำหรับพระอริยบุคคล และก็จำกัดว่าอนาคามีและอรหันต์ ไม่เหมือนผลสมาบัติโสดาบันก็เข้าได้สกทาคามีก็เข้าได้ อนาคามีก็เข้าได้อรหันต์ก็เข้าได้ เพราะว่าผลแต่ละอย่างท่านได้ของท่านแล้วเป็นของ เฉพาะตน เช่นพระโสดาบันก็เข้าโสดาปัตติผลสมาบัติพระสกทาคามีก็เข้า อะไรนะสกทาคามีผลสมาบัติอย่างนี้เป็นต้นแต่นิโรธไม่ได้นิโรธนี่เป็นเรื่องของพระ อนาคามีกับพระอรหันต์และต้องได้สมาบัติ8ด้วย ถ้าพระอนาคามีอรหันต์นั้นไม่ได้ สมาบัติ8นะครับก็ไม่อาจจะเข้าได้อีกนะ
อาจารย์มาติดใจเรื่อง อธิษฐาน
อธิษฐาน
ครับอธิษฐานนี่ก็มีเฉพาะเรื่องของบารมีอย่างเดียวไหมฮะหรือว่า
เรื่องอื่นก็ได้ครับ เรื่องอื่นก็ได้
เช่นอย่าง
อย่างเราทำบุญทำกุศลแต่ละครั้ง นะ เราก็ตั้งความปรารถนาเอาไว้ว่า ขอให้บุญกุศลอย่างเงี้ยนะ เป็นอะไรนะเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้เรายินมีใจน้อมไปในอันที่จะทำกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ คือว่าพูดง่ายๆว่าเล็งเห็น อานิสงส์ของกุศลว่าประเสริฐ เวลานั้นนะ เรายังไม่เล็ง ถึงพระนิพพานก็ได้ นะครับ แต่พอไปฟังของบัณฑิตท่านชี้ คุณชี้โทษ นะชี้ ว่าสิ่งนี้เป็นสาระสิ่งนี้ไม่เป็นสาระอย่างนี้ควรถือเอาอย่างนี้ไม่ควรถือเอาเกิดเห็นคุณค่าของ การออกจากสังสารวัฏเห็นโทษของสังสารวัฏคราวนี้เรื่องอื่นไม่เอา นะขอให้กุศลเนี่ยนะจงเป็นปัจจัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ถึงนิพพาน นะครับ แต่ว่าต้องมีกุศลซะก่อนนะ ไอ้ที่จะเป็นเหตุให้ถึงนิพพานเนี่ยนั่นก็คือว่าต้องมีการเจริญสติปัฏฐาน และขอให้กุศลที่เกิดจากการเจริญสติปัฏฐานนั้นเป็นไปเพื่อการนี้
อธิษฐานอะไรก็ต้องมีเหมือนกับเป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งเป็นประเภท ที่ไม่มีบารมี
ไม่เป็นบารมี
ประเภทหนึ่งก็เป็นบารมี
ครับถ้าเป็นบารมีก็เฉพาะพระนิพพานเท่านั้น ท่านถึงได้บอกว่าเหมือนเรือมันต้องมีหางเสือ มันจะ ไปสู่ทิศที่ประสงค์ได้ เมื่อเราทำบุญทำกุศลก็เหมือนกันเราควรมีหางเสือคือมีการอธิษฐาน และใจของเรามันโลเลได้ นะวันนี้จะวันต้องเลิกล้มไปแล้วนะ ข้าพเจ้าขออธิษฐานมีใจเป็นเนกขัมมะไม่ยินดีในการครองเรือนอะไรต่ออะไร นะเพราะว่าการครองเรือนนี่มันคับแคบ เจริญกุศลอะไรก็ลำบากปนเปื้อนด้วยผู้คนมีภาระเกี่ยวกับการเลี้ยงดูครอบครัวดูแลครอบครัวอะไรตั้งจิตอธิษฐานนะ วันนี้เอา ใครมานอนที่นี่แต่นั้น <laughs> ถลายไปได้ 6:10 ตามที่พักนะเหมือน เผื่อว่ายังมีคำพูดที่มันติดค้างอยู่ไง ทีนี้ก็ วันนี้เอาอธิษฐานเป็นอันดีนะครับพอวันรุ่งขึ้นนะก็เกิดอยากมีเมียไปแล้วอย่างนี้เป็นต้น <laughs> เพราะฉะนั้นเอาแน่ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะทีนี้ถ้าจะให้มั่นคงอย่างนี้นะก็มีอีกว่าเราต้องเป็นคนมีสัจจะ ไม่ใช่โลเลแม้แก่กับตัวเองถ้าพิจารณาถึงโทษของความเป็นคนไม่มีสัจจะคุณของความมีสัจจะอยู่เนืองๆก็จะรักษาอธิษฐานนั้นเอาไว้ได้ ความตั้งใจก็จะไม่ล้มละเนระนาดบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อน และเพราะเหตุนั้นเขาจึงคู่กันไปเรื่อยว่าสัจจะอธิษฐานหรือสัจจะอธิษฐานไปอย่าง
สัจจะเราไปใช้กับเรื่องอื่นได้
นะ เรื่องอื่นก็ได้อย่างในมิลินทปัญหาเนี่ยต่อไปท่านจะพบว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็น หญิงนครโสเภณี นะครับ หญิงแพทย์สยาเลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยรูปกายนั่นแหละนะครับ ทีนี้แกมีการกระทำที่มันเป็นสัจจะของแกอยู่อย่างคือแกทำได้ตามนั้น คือว่า จะเป็นศูทรจัณฑาลหรือว่า เป็นพราหมณ์คหบดีหรือเป็นพระราชา มาใช้บริการจากแกแกจะปฏิบัติเสมอเหมือนกัน ไม่มีพิเศษว่านี่พระราชานี่ราชอำมาตย์ นะส่วนนี่เป็นคน กรรมกรนะคนรับจ้างเพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาใจใส่มันนักก็ได้อย่างนี้ไม่มีแกจะปฏิบัติได้เหมือนกันและก็แกปฏิบัติ อย่างนี้ได้สม่ำเสมอเป็นเวลาติดต่อกันตั้ง10 กว่าปี นะกำลังของ สัจจะนะเอาแกมาทำให้ อะไรนะคลื่นมันหมู ม้วนตัวกลับอ่ะมันกำลังไหลบ่ายหน้าบ่ายมันก็ กลายเป็นหยุดยั้งแล้วก็ม้วนตัวกลับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนพระราชานะตื่นตระหนกตกใจ ว่ามันเกิดอาเพศในบ้านเมืองขึ้น ก็ให้คนไปสืบต่อมันเกิดอะไรก็บอกว่าเกิดจากกำลังอธิษฐานของนาง แพทยาคนนี้เป็นไปได้ถึงขนาดนั้น นะ เพราะฉะนั้นกำลังของสัจจะนะไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว นะ
ก็ใช้ได้ทั้งเรื่องกุศลและอกุศลด้วย
เรื่อง การงานอาชีพของแกเป็นการงานเศร้าหมองเป็นอกุศลแต่ว่าไอ้สัจจะมันไม่ใช่อกุศล ในความคิดอย่างนั้น
แยก
ต้องแยกกันนะครับ
เป็นสัจจะโจรหรือเปล่า
สัจจะโจรเขาบอกว่าไม่มีไงนะเอาอะไรกับสัจจะในหมู่โจรเขาว่าอย่างนั้น
นั่นแหละก็แสดงว่าสะท้อนว่าคนคนนี้มีความเข้มแข็งในจิตใจ
ถูก
ที่ทำให้สัจจะ
ของเรานะสัจจะพร่ำเพรื่อนะเรื่องดีเรื่องไม่ดีทั้งนั้น
ใน
ไม่มีทุนเดิมไม่มีทุนเดิม แล้วก็มาเที่ยวตั้ง นะขอให้อย่างนั้นขอให้อย่างนี้นะขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาจงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นบำเพ็ญอะไรที่ไหนนักหนา หรือว่าประมวลแต่ชาติอดีตด้วย
อาจารย์คะขอถาม
ครับผม
ในหน้า304นะคะในคำอธิบายบอก ว่าเวลาที่เข้า ฌานที่สี่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ลมหายใจเข้าออกเนี่ยดับไปแล้วบอกว่าดับไปตามลำดับแห่งสังขารสามนะคะ
ไม่เข้าใจคำนี้เลยครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับสังขารพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ตรัสไว้ สามอย่างอย่างนี้ก็มีนะกายสังขาร นะแล้วก็วจีสังขาร แล้วก็จิตตสังขาร นะครับ กายสังขารคือลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าออกเรียกว่ากายสังขารเพราะว่าเป็นสิ่งที่กายปรุงแต่งขึ้น กายมีจึงมีนะ เหมือนอย่างที่ นางจุล อะไรนะ นางธรรมทินนา พระธรรมทินนาเถรี พูดให้วิสาขาอุบาสกฟังว่า อัตสาสะปัสสาสะโขอาวุโสวิสาขะ กายิกายเอเตธัมมากายปฏิพัทธาตัสมา กายสังขาโร แปลว่าท่านผู้วิสาขะผู้มีอายุ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เป็นของมีในกายเนื่องอยู่กับกายเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่ากายสังขารว่างั้นนะครับ แต่ทีนี้ บุพเพวะ วิตักเกตวาวิจาเรตวาวาจังสินสติ นะ ตัสมา วิตักกะวิจาราวจีสังขาโร แปลว่าบุคคลตึก แล้วตรองแล้วจึง เสียก่อนและจึงเปล่งวาจาเพราะฉะนั้นวิตกและวิจารจึงเรียกว่าวจีสังขาร นะวิตกวิจารเนี่ยเรียกว่าวจีสังขารนะ เครื่องปรุงแต่งวาจา ไม่ใช่วาจาปรุงแต่งแต่แล้วคราวนี้ปรุงแต่งวาจา เพราะคนเราเวลาจะ เปล่งคำพูดที่เรียกว่าวจีสังขารในที่นี้นะครับ มันต้องคิดซะก่อนว่าจะพูดอะไร นะครับคิด แล้วก็วิจารณ์ไอ้คิดน่ะคือปรารภเรื่องที่จะพูดและวิจารณ์ก็คือว่าจะใช้คำพูดยังไงพูด อะไรก่อนพูดอะไรทีหลัง พูดคำไหนก่อนคำไหนทีหลังอย่างนี้นะครับแล้วก็เปล่งวาจาเพราะฉะนั้นวิตกวิจารณ์จึงเรียกว่าวจีสังขาร นะ ส่วน จิตสังขารก็ได้แก่สัญญาและเวทนานะ สัญญาจะเวทนาจะ เจตสิกาเอเตธัมมาจิตตปฏิพัทธาตัสมา จิตตสังขาโร สัญญาและเวทนาเป็นของเนื่องกับจิต นะ มีในจิตเป็นของเนื่องกับจิตเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่า จิตตสังขารนะครับ คือมีจิตจึงมีสัญญากับเวทนา จึงเรียกว่าจิตตสังขารไป นะตามลำดับของสังขารก็คือว่า พอเข้าปฐมฌาน นะ สังขารอะไรอะไรก็ยัง ไม่ดับ ยังดับไม่ได้ แต่พอเข้าทุติยฌานพูดถึงฌานสี่นะครับ ทุติยฌานเนี่ยเป็นฌานไม่มีวิตกไม่มีวิจาร นะครับ จะเป็นฌานที่มีองค์แค่เท่าไหร่นะปีติสุขเอกคตามีองค์สามและองค์สอง นะ ฌานจตุกนัยนะในนับสี่แต่นับห้า ทุติยฌานมีองค์สี่ไม่มีก็เฉพาะวิตก แต่นี่เขานับสี่ทุติยฌานไม่มีวิตกไม่มีวิจารเพราะฉะนั้นถ้าเข้าทุติยฌานก็ดับ อะไร วจีสังขารเพราะวิตกวิจาร เป็นวจีสังขาร พอเข้าฌานที่สามก็ยังไม่อาจจะดับอะไรเพิ่มมากไปกว่านี้พอเข้าฌานที่สี่ นะคราวนี้ดับจิตสังขาร นะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน พอเข้าฌานที่สี่ ฌานที่สี่ ดับกายสังขารสิพอเข้าฌานที่สี่แล้วไม่มีลมหายใจเข้าออกกัน เพราะฉะนั้นฌานที่หนึ่งยังไม่ทันได้ดับอะไรฌานที่สองไม่มีวิตกไม่มีวิจารก็ดับวจีสังขาร ฌานที่สามก็ไม่มีอานุภาพจะดับสังขารอะไรเพิ่มขึ้น พอมาถึงฌานที่สี่ ดับอะไร กายสังขาร เฉพาะกายสังขาร คือลมหายใจเข้าออก ถ้าจิตสังขารต้องเข้านิโรธ นะ เพราะฉะนั้นนิโรธ ถ้าจะพูดชื่อเต็มท่านจะ พูดว่าสัญญาเวทยิตานิโรธนะ ดับสัญญาและเวทนาสัญญาเวทนาเป็นจิตสังขารไง นะครับ ครับวันนี้ก็ เอาเพียงแค่นี้นะครับ
อาจารย์พูดถึงการนิโรธเรียกว่าสัญญา
สัญญาเวทยิตานิโรธ เวทยิตาก็คือเวทนานั่นแหละ
นั้นจิตสังขารก็คือนิโรธสังขาร
จิตสังขารคือสัญญาและเวทนา นะเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต นะ ธรรมผู้ดับคือนิโรธสมาบัตินะ เพราะเวลาพระเข้านิโรธสมาบัติ นะ ปรากฏว่าไม่มีจิตนะ การไม่มีจิตบอกว่าสัญญาเวทนาก็ต้องไม่มีซึ่งเป็นจิตสังขาร เอาแล้ววันนี้เอาเพียงเท่านี้นะ และความส่วนที่เหลือก็ไปต่อคราวหน้า ในที่สุดก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคตจงมีแก่ท่านทั้งหลาย